สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ มาดูเขารุมเจ้าฟานตาเซีย รุมพันขานะครับพันบาโร ตอนนี้ก็เสร็จโปโลนะฮะ ก็เก็บม้าเข้าคอกสามคนครับ รุมฟานตาเซียตัวเดียว
Mày cả là tập sổ thì
ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูเขาใส่โซ่คาหลัง นี่
Gạ cả em chọ bè gà là phân rất lùng.
อันนี้
Con chọ bè lắm cái bồn.
ป้องกันป้องกันการเตะคอกนะครับ
Gạ gạ chứ là chi nhị rồi.
เห็นไหม ม้าตัวไหนที่เตะคอกนะครับเขาจะ
Lớp phố là
ติดแผ่นยางนะครับ แล้วก็ใส่โซ่นะครับ ที่ข้อเท้านะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะเห็นไหมครับ ขนาดใส่โซ่ยังเตะเอ่อแผ่นยางขาดกระจุยเลยนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันไม่เจ็บเท้าหรือยังไงนะป้องกันสุดๆแล้วครับ ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากจะมัดขามันไว้ ก็ทำไม่ได้อีก ถ้าปล่อยให้มันเตะก็ไม่ดีนะครับ เกือกมันจะหลุดนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้มันเจ็บข้อเท้านะครับมันกวนนะครับ กวนเวลาที่เอ่อเราจ่ายอาหารนะครับ คือมัน มันเห็นเอ่อเราเข็นรถเข็นอาหารมา มันก็อาละวาดแล้วนะครับ เตะขู่ขู่เพื่อนนะครับ เตะขู่เพื่อนอยู่ข้างๆนะครับ ไม่รู้มันจะเตะทำไมนะครับ อย่างพวกนี้ไม่เตะนะครับเนี่ยอันนี้ไม่เตะปกตินะครับ อันนี้รอยเก่านะครับ รอยเก่า ตัวอื่นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เตะ ตัวไหนที่ไม่เตะก็ ไม่ต้องใส่แผ่นยางนะครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่ได้เตะ อันนี้ก็ไม่ได้เตะ นะ นี่ที่พันขานี่ก็ เพราะว่าเราทาบาโลนะครับ ทาบาโรแล้วก็พันขา ไว้นะครับ ไม่ให้มัน เอ่อ มันถูนะครับ ถ้าไม่พันไว้ก็มัน เอาปากมันไปถูนะครับ มันก็ เปื้อนนะครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่เตะ นี่อันนี้ บรรยากาศ เอ่อ ก่อนเลิกงานนะครับ เก็บม้าเข้าคอกกินหญ้า ตัวนี้ไม่ได้เล่นโปโลนะครับ ตัวที่ไม่ได้พันขาก็คือตัวที่ไม่ได้เล่น นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มุ้งลวดขาดนะครับ นี่เป็นมุ้งลวด ใหม่นะ มันก็เลยสีคนละ ไอ้นี่กันนะครับ คนละสีก็เลยดูเหมือนมุ้งลวดขาดนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เตะนะครับ ตัวนี้ใส่แผ่นยางไว้ สังเกตได้ว่าม้าที่เตะคอกอ่ะ เราจะเอาไว้ เอ่อ คอกสุดท้ายหรือไม่ก็คอกแรกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ให้มีม้า อยู่ อยู่ทั้งสองข้างนะครับ คือให้มัน อย่าง อย่างฝั่งนี้มันก็ไม่เตะนะครับ เห็นไหม มันก็ไม่เตะ เพราะว่ามันไม่มีม้าอยู่ข้างนี้นะครับ มันจะเตะเฉพาะข้างนี้นะครับ เห็นไหม ข้างนี้ก็ขาดไปหมดแล้ว นะครับ อย่างคอกฟานตาเซียก็เหมือนกันนะครับ มันจะเตะเฉพาะข้างที่มีม้าอยู่นะครับ โอ้โหโอ้โห คึกคึกแทะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วครับ เป็นเดือนแล้วมั้ง เกือบเดือนอะนะครับ วันนี้ลงสักคลิปนึง ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ โอ้ ตัวนี้ สวยไหมครับตัวนี้ ลายลาย ตัวนี้จ่าย เอ่อ จ่ายหญ้า ตะข่ายด้วยนะครับ ใส่ตะข่ายด้วย แล้วก็ บนพื้นหญ้าด้วยนะครับ ไอ้บนพื้นปูนด้วยนะครับ มียังมีทั้งหญ้าทีโมทีนะครับ คือมันผอมนะครับ ตัวเนี้ยมันผอมเราก็เลยจ่ายแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ ไม่ได้เล่นโปโล นะไม่ได้พันขา นี่เจ้า อูราก้า ไม่ดื้อ ตัวนี้ดื้อนะแต่ไม่เตะคอก นะครับ ฟานาติก้า ตัวนี้ดื้ออยู่ดื้อแบบ ชอบขู่เพื่อนนะครับแต่ไม่เตะคอก ส่วนตัวนี้ก็ เวลาจูงไปกับเพื่อนก็ต้อง ปิดปากนะครับตัวนี้เพราะว่ากัด โอ้ ก็บรรยากาศเก็บม้าเข้าคอกนะครับ เรียบร้อย นี่เป็นคอกสามครับจะเป็นแบบนี้ จะหันหน้า เข้าหากันนะครับ ตัวนี้ก็เตะคอกนะ ตัวเนี้ย นะครับใส่แผ่นยาง เนี่ยเราจะไว้คอกแรกนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยก็มันจะเตะได้ข้างเดียวนะครับ มันจะเตะข้าง ข้างโน้นนะครับที่มีม้านะครับ ส่วนข้างนี้ก็ไม่มีม้าก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เวลาจ่ายอาหารเราก็จะจ่ายก่อนนะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้มันเตะนะครับ มันจะเตะช่วงเราจ่ายอาหารเราก็จะจ่าย คอกแรกก่อนนะครับ จะมีพัดลมทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มีพัดลมเสริมนะครับคือพัดลมดำ ตัวนี้น่าจะเสียแล้วมั้ง นะครับ ข้างบนเราจะมีพัดลม พัดลมเพดานนะครับติด นี่ตัวนี้สวยนะ บ้านเราเขาเรียกม้าอะไรครับแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย ด่างหรือว่ายังไง ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ย ถ้าม้าด่างมันต้อง มันต้องแบบเอ่อ มันต้องแบบคล้ายๆวัวนมใช่ไหม แต่แบบนี้มันเขาเรียก เขาเรียกอะไรครับ สีแบบนี้ โอ้ เจ้าซอนนี่มาดูเจ้าซอนวันนี้เจ้าซอนไม่ได้เล่นโปโล เจ้าซอนไม่ได้เล่นโปโลเจ้าซอนน่าจะเจ็บนะครับ เจ้าซอนเจ็บ เห็นหมอเอาไป เออเอาไป เอ็กซเรย์ขาอยู่วันนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย มีรอยโกนด้วย น่าจะไม่สบายนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะพยายามลง คลิปให้เยอะๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะ ถ่ายลงเยอะๆนะครับอ่านี่จะให้ดูซอนกับราโมน่านี่มันคล้ายกันนะ นะครับเนี่ย เอฟ ซี ว่ามันคล้ายกันไหมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย แล้วก็มาดูซอน นี่ นี่ เห็นไหมนี่ หุ่นเหมือนกันสีเหมือนกันเป๊ะ นะครับ ให้ดู นี่ คล้ายอยู่เนาะ เออ แต่มันมีจุดที่สังเกตนะครับก็คือตรงขานะครับราโมน่าจะมี รูประฆังนะครับตรงขาใช่ไหม เห็นไหมครับนะ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ